สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ให้พี่พีมาแล้วหนูก็จะไปเพราะว่าตาหนูเปื่อยเดี๋ยวไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวนะ
ยังไม่อาบน้ำเหรอ
ยัง <laughs> กำลัง
อุ๊ยวันนี้ใส่เสื้อกล้ามเป็นหนุ่มแบบว่าครีโอ
จะบอกว่าพรุ่งเดี๋ยวนะพรุ่งนี้ตอนเราจะตัดเค้กอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่บุ๋มไลฟ์
น้ำเหรอ
แล้วก็ ถ้าใครจะมา happy birthday หนูด้วยกันเนี่ย ก็รอเนาะประมาณสัก เราทานข้าวทุ่มครึ่งประมาณสองทุ่มครึ่งฮะ
พี่พีหนูขอได้ไหมอยากให้เขาร้อง Happy Birthday ให้หนูได้ไหมหนูไม่อยาก
หนูร้องให้ตัวเอง
อันนี้ไป
หนูอายอ่ะหนูไม่ชอบ
อันนี้ไปกินที่ไหน
อะไรนะ
ไปกินที่ไหนกันคะ
มันเป็นไลฟ์
โอ้ยบอกไม่ได้ไม่ต้องบอกหน้าไลฟ์นะเดี๋ยวคนไปนี่หลังไมค์อะ
ส่งโลให้พี่บุ๋มไปแล้ว
แหม แล้วไม่ยอมบอกฉันนะ
พี่พีคืออยากไปด้วย
หนูไม่ได้พูด
<laughs> เนาะพรุ่งนี้ใครอยากมา happy birthday หนูก็มาด้วยกัน
แล้วเค้กที่ตัดอ่ะเป็นเค้ก18ชั้นเหมือนงานแต่ง
<laughs>
เพราะว่ามันต้องเวอร์มากรู้ออกป่ะ
ไม่เรามาเป็นเค้กก้อนแค่นี้
เราไม่มีเซอร์ไพรส์หรอเราบอกได้เลยเหรอ
เป็น เป็นคัพเค้ก
เป็นคัพเค้กให้
หนึ่งอัน เดี๋ยวซื้อหน้าโรงพยาบาลที่ทำงานนั่นแหละ
ได้ไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียวว่าขออย่าไม่ให้เขาร้องเพลงได้ไหมอ่ะ
นะ ใครร้องเพลง
ถ้าพนักงานหรืออะไรเงี้ยร้องเพลงให้หนูได้ไหมหนูไม่เอา
อ๋อไม่ไม่มันไม่ได้เป็นแบบมันไม่ได้นั่งเป็นโซนตรงกลางอ่ะมันเป็นห้อง
พี่บุ๋มเม็ดเยอะจริงๆเนาะหนูถามว่าอะไรป้าสรุปพรุ่งนี้พี่พีไปไหนฉันยังไม่รู้เลยแต่เมื่อกี้พี่
แล้วเป็นออก ฉันรู้ฉันพูดว่าเป็นน่าจะเป็นโอมากาเสะแต่ฉันไม่รู้ที่ไหนเพราะฉันไม่ได้เปิดโอ้โหยมันหาเรื่องอันนี้ว่ะ
อ๋อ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  อ๋อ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 
ไปแล้วนะ
แต่เม็ดเยอะนะ
พี่พีชเพิ่งไปดิหนูง่วงอ่ะเนี่ย
อาบน้ำก่อน
พี่พีช ฮัลโหล อะไรนะคะ ที่ไหนนะคะ
<laughs>
อะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ อะไร
เนี่ยพรุ่งนี้ใช้เครื่องนี้ไลฟ์เลย
ฮัลโหล อะไรนะ
แต่หน้ามันจะเนียนๆปกตินิดนึงนะ
ไม่แต่เขาก็หาว่าไม่ชาร์จอีกอะทำไงอะ
ไป ไปแล้วนะ
อุ้ยแหละ เขาจะเตรียมตัวค่ะเดี๋ยวหนึ่ง
น้ำก่อน
จะขับรถมาหาพี่บุ๋มที่บ้านค่ะ
<laughs> บายบายนะครับ
เอาพี่พีทมาน้อยจังเลยค่ะเล่นตัวสุด
ไม่มาบอกทุกคนว่าพรุ่งนี้มี happy birthday
ๆแบลเนาะ อันนี้เขิน
ไป
แบลเกินอ่ะ
ไปฝ่ายพี่พี
สวัสดีค่ะ